เดินทางกันต่อ เติมลมเติมน้ำมันอะไรเสร็จเรียบร้อย
โอเคทุกคนเราออกสตาร์ทกันที่ปั๊มน้ำมันบางจากนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันไปสองร้อยบาท เราก็พุ่งทะยานไปบน ถนนบางนาตราดนะครับ บางนานะครับ ตอนนี้คือบางนา แล้วก็มุ่งไปที่ตราดไงครับ โอเคนี่เป็นภาพกลางคืนครั้งแรกนะครับ ผมเปิดไฟสปอตไลท์นะครับ ตอนนี้ผมเอากล้องตัวใหม่ของผมติดไว้ที่หน้าอกนะครับ คือผมมีอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับการติดไว้ที่หน้าอกนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวทีหลังนะครับ ว่าอุปกรณ์เสริมนี้เป็นยังไง แต่ตอนนี้ดูก่อนนะครับ ความมืดมิดในเส้นบางนาตราด มุ่งตรงไปชลบุรี มุ่งตรงไประยองฉะเชิงเทราสมุทรปราการอะไรผ่านมาหมดแล้ว สุดท้ายเราเข้าสู่ จังหวัดระยองเป็นที่เรียบร้อยครับผม
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณตีสามครึ่งนะครับ รถ ก็เทรสกันใหญ่ หลังจากที่ตอนแรกที่เราพักกันที่อ่าชลบุรีบ้านบึงนะ ตอนนี้ก็ถามว่าง่วงยังก็ยังนะยังไม่ง่วงเท่าไหร่
ผมเข้ามาในจิฟฟี่นะครับ ในกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยมีนะครับสำหรับปตทที่มี จิฟฟี่นะครับ ก็มาซื้อของซื้ออะไรหลายอย่างโปรโมชั่นอะไรก็ดีเหมือนกับใน เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นแหละ แล้วก็ฉายให้ดูคร่าวๆนะครับว่าข้างในเนี่ย มันเป็นยังไงบรรยากาศ
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ พักอีกทีจันทบุรี ตอนนี้คือเวลาเหลือมากเลย เราไม่อยากจะไปถึงแบบเช้ามืดอะไรเงี้ย เราอยากจะเก็บบรรยากาศระหว่าง ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ท่าเรือเกาะช้างด้วย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปสว่างๆหน่อยสักเจ็ดโมงกำลังดี ไป let's go
ออกมาจากอำเภอแกลงนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่เขตของ จันทบุรีนะครับ ซึ่งมันไม่ไกลจากอำเภอแกลงเท่าไหร่แล้วนะครับ ประมาณไม่เกินห้าสิบกิโลนะครับ เส้นทางมืดมิด
มันชัดหรือยัง ตอนนี้ หกโมงเช้านะครับ บรรยากาศเราสามารถมองเห็น ภูเขาได้แล้ว ตรงนี้เป็นอำเภอแหลมสิงห์ จันทบุรี ผมอยู่ปั๊มปตทอะไรก็ไม่รู้มันเป็น เติมแก๊สนะครับไม่ได้เติม น้ำมันครับ บรรยากาศตอนเช้าเริ่มแสงเริ่มสวยแล้ว เริ่มเห็นภูเขามีหมอกด้วย มีเมฆฝนด้วย กำลังดี เริ่มเช้าแล้วเพื่อน หมอกเริ่มลงนะ จันทบุรีนี่ไม่เหมือนกรุงเทพไม่ กับภาคเหนืออะไรตอนนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ร้านอาหารก็เปิดแล้วเนี่ย ก็คือมันมีหมอกมีฝนตกอยู่ตลอดทุกสัปดาห์นะ เป็นอะไรที่ น่ามาเที่ยวมากเลยช่วงเนี้ยถ้าใครอยากหนีจากความร้อน อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับไม่ค่อยมีหมอกควันอะไร ไป ไปเที่ยวกันเถอะ
และแล้วพระอาทิตย์ก็ขึ้นมานะครับ ในเขตของจังหวัดตราดนะครับ ผมเข้าสู่จังหวัดตราดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวัดตราดในครั้งนี้ผมก็เดินทางมา เพื่อจะไปเที่ยวทะเลนะครับ เพราะว่ากรุงเทพมันร้อนร้อนเหลือเกิน สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศานะครับ ในบางพื้นที่นะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ ซึ่งจะเอารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะครับ เราติดกล้องกันไว้ที่หมวกกันน็อกด้านข้างนะครับ เปลี่ยนมุมมาดูนะครับว่าติดไว้ด้านข้างหมวกกันน็อกนี่มันจะเป็นยังไง คือมันจะเห็นมุมด้านบนสูง มากกว่าติดไว้ที่หน้าอกนะครับ ผมมีที่คางด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ได้ติดดูใน ตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จ่ายค่า ข้ามไปเรือนะครับ ถ้าคนเปล่าๆเนี่ยแปดสิบบาทนะครับผม มอเตอร์ไซค์นี่สี่สิบบาท แต่ถ้าเป็นรถบิ๊กไบค์แบบนี้ก็คือเขาคิดคันละแปดสิบบาทนะครับ เท่ากับคนคนหนึ่งเลย ก็คือ ผมคนหนึ่งกับรถคันหนึ่งเนี่ยก็จะหนึ่งร้อยหกสิบบาทไปแล้วครับผม แล้วก็มันจะมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ เราไม่ต้องรอคิวหรือคือ เรือลำไหนออกเราก็ไปรอลำนั้นออกได้เลย ไม่ต้องรอเหมือนรถยนต์ว่า เราต้องรอรถยนต์ ต่อคิวรถยนต์นะครับ ก็คือเราออกตามเรือได้เลยครับ แต่อาจ เราอาจจะต้อง ขึ้นในช่วงท้ายของลำเรือนะครับ หลังจากที่รถยนต์สำหรับ เรือลำนี้ได้ขึ้นไปหมดแล้วนะครับ เพราะนี่จะเป็นกฎใหม่นะครับ แต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้นะครับ แต่ก่อนจะเป็นแบบเราขึ้นไปก่อนแล้วเราก็ลงก่อนเลย เพราะว่าเราขึ้นลงสะดวกกว่ารถยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็จะมีข้อดีอย่างนี้ครับ บางครั้งเราต้องรอถึงประมาณแบบเก้าชั่วโมงแปดชั่วโมงหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงอะไรประมาณนี้เลยครับ ก่อนจะได้ข้ามเรือไปเกาะช้างแต่ละครั้งนะครับ เพราะว่า คือคิวมันเยอะไง ถ้าเป็นรถยนต์ก็คือนานมาก อันนี้ก็คือมอเตอร์ไซค์ก็คือข้ามได้เลยครับ ก็แนะนำนะครับ ใครที่อยากจะมาเกาะช้างนะครับ มอเตอร์ไซค์ครับเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด สำหรับคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะมาเทศกาลหรืออะไร มอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ขึ้นลำนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าไปลำอื่น ลำนี้ มันคนละอย่าง
รอเรือออกไม่เกินครึ่งชั่วโมงประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะครับ ผมก็ข้ามเรือมาก็นั่งเรือก็ไม่ถึง สามสิบ นาทีนะครับ เพื่อจะข้ามไปที่เกาะช้างนะครับ ท้ายที่สุดเราก็ถึงแล้วนะครับกำลังจะลงจากเรือ หลังจากที่ลงจากเรือแล้วก็ข้ามเนินโค้งมาโค้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่เขตปั๊มน้ำมันเขต เมืองเกาะช้างเลยเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็น โค้งแรกที่สูงชันและอันตรายที่สุดนะครับ ต้องดูตอนลงนะครับ ตอนนี้เป็นตอนขึ้นไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า ดูจากภาพจริงคือตรงนี้จะชันมากนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงที่หาดทรายขาวก่อนนะครับ แต่เราจะวาร์ปกันมาที่ หาดไก่แบ้ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ผมเคยมาเล่นน้ำในช่วงของ สี่ ปีที่แล้วนะครับ มาชมบรรยากาศตรงนี้จุดชมวิวนะครับ ตรงนี้
ตรงไกลๆนั่นจะมี เกาะอยู่นะครับ ชื่อเกาะอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่เราเคยพายเรือขึ้นไปอ่ะ มันจะ มีต้นไม้น้อยกว่านี้ ตอนนี้ต้นไม้มันขึ้นเยอะมากเลย ซูมให้ดูนะ เออ เมื่อก่อนต้นไม้มันเตี้ยมาก
หลังจากชมวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ต่อนะครับ จุดหมายปลายทางของเราที่พักของเราอยู่ที่อ่าวใบลานนะครับ ตอนนี้ผมย้ายเอา กล้องมาติดไว้ ที่ไม้เซลฟี่นะครับ แล้วก็ยืดไปด้านหลัง อ่า ตรงนี้จะเป็นจุดที่อันตรายที่สุดในเกาะช้างนะครับ เป็นทางคดโค้งและสูงชันนะครับ สำหรับคนลงนี่ก็คือจะลำบากอยู่นะครับ คนขึ้นไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นรถยนต์นี่จะอันตรายกว่าเรานะครับ เพราะว่ามันชอบมากินเลน มาอีกเลนหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของ Lonely Beach นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก Lonely Beach ผมเข้าไปแล้ว
เฮ้ยไฟใช้ได้ไหมเนี่ย ไฟในห้อง โอเค โอเคเนี่ยครับ รีวิวไม่ค่อยดีแต่เราจะมารีวิวนะครับที่นี่ อ่า อะไรวะ เบยัสบีช รีสอร์ทก็เป็นรีสอร์ทแบบแนวแบบ local local แล้วก็ economy เนี่ย ก็มันไม่ได้ค่อยได้ ใหม่เท่าไหร่นะครับก็เก่าแล้วล่ะ สี่ห้า ปีแล้วนะ ดูสภาพว่าใช้ได้สำหรับนอนพักผ่อนหรือเปล่าคือจุดประสงค์คือผมต้องการความสงบแล้วก็ ชายหาดที่กว้างใหญ่เอาไว้ตกปลาตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ก็ตอบโจทย์ได้อยู่ ในมุมนั้นนะครับดูห้องน้ำนะครับ เปิดไฟตรงไหน ไฟใช้ได้นะครับผม ไม้ระแนงนะครับตรงนี้ น้ำกดลงไหมครับ น้ำเยอะ น้ำใช้ได้นะครับ โอเคน่าจะใช้ได้นะครับ ใช้ชีวิตก็ ฉีดด้วย ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ นี่รู้อะไรเดี๋ยวงูเข้ามา โอเคครับก็นอนได้นะครับ มันจะมีพลังงานบางอย่างอะไรตอนคืนหรือเปล่าไม่รู้ เรื่องของเรื่องคือเรานอนเพลินไปหน่อยตอนนี้ก็คือห้าโมงครึ่งจะหกโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ location ทะเลของที่พักตรงนี้นะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างคือน้ำขึ้นมาเยอะแล้วนะ จะเดินลงตรงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ มีเรือด้วยสปีดโบ๊ท เรือประมง น้ำขึ้นตอนคืนไม่รู้จะขึ้นถึงตอนไหนแต่ มันเป็นแบบ หาดที่หาดหินครับ เป็นโขดหินทั้งหมดเลย ไม่แน่ใจว่าจะตกหมึกได้หรือเปล่า พระอาทิตย์กำลังจะตก รับขอบฟ้าไปนะครับ เฮ้ย หอย รอดแล้วเรามีหอย โอ้ย หอยเพียบเลย ชายหาดอยู่ตรงนู้น ใต้โขดหินอาจจะมีปูซ่อนอยู่หรือเปล่า โขดหินก้อนหน่อย ดูพวกหอยพวกนี้สิมันกำลังขยับกันอยู่ หินเยอะขนาดนี้การตกหมึกอาจจะลำบากเพราะว่า ถ้าน้ำไม่ลึกเนี่ยมันก็จะติดหินแน่นอน น้ำขึ้นตอนนี้ก็คงจะลงช่วงเช้า เป็นพื้นที่ ป่าชายเลน มันก็ไม่เชิงครับเพราะตรงนั้นมันเป็นหาดทราย เขาเรียกว่า จุดลับๆในเกาะช้างฝั่งขวาครับ นี่เป็นแอ่งน้ำที่ ปลาสามารถเข้ามาหลบ ซ่อนตัวอาศัยอยู่ได้ ใหญ่ใช้ได้เลยตัวนี้ ไม่ใช่หอยตาวัวนะ ปูนะครับปู มันกำลังโซยสาหร่ายกันอยู่ ปูพวกนี้เนื้อไม่ค่อยมีนะครับแต่เราอยากกินเราก็คงต้องกิน โอเคตอนนี้เราก็จะไปที่ บ้านบางเบ้านะครับ ก็เป็น จุดที่เรียกว่าอ่าเป็นบ้านที่อยู่ใต้ๆสุดของเกาะช้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน เราจะไปตกปลา เดี๋ยวเราจะไปหาอุปกรณ์ตกปลา เพื่อเอาชีวิตรอด ในตอนต่อไป ไป หาดบางเบ้านะครับต้องผ่านเนินเขาที่หนึ่งจากจุดที่เราอยู่ตรงนี้มา แล้วก็นี่เนินคงเนินเขาอะไร นี่บ้านบางเบ้าอยู่แถวๆนี้ เกาะช้างใต้สุดเอ้ยอยู่ตรงนี้ดิอันนี้มันเป็นรีสอร์ทมั้ง รีสอร์ทเยอะมากอะคือบางที่มีรีสอร์ทเยอะเกินไป นี่ตรงนี้ เราจะไปที่นี่ เราจะ กำหนดไปทางไปที่บ้านบางเบ้าก่อน ไม่รู้ว่าบ้านบางเบ้าเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างในตอนนี้นะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนของเกาะช้าง ไปลุยกัน
บรรยากาศการเดินทางของเกาะช้างในช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ ค่อนข้างมืดมิด สำหรับในส่วนนี้ผมติดกล้องเอาไว้ที่คางนะครับ ก็เป็นมุมมองที่ต่างออกไปจากในช่วง ต้นคลิปนะครับ นี่ผมเปิดไฟแล้วดูไฟสปอตไลท์ของผมคู่หนึ่งนี่ไม่ถึง ไม่ถึงสามร้อย สี่ร้อยประมาณนะครับ ก็คือแต่ว่าใช้ทนมากๆเลย แล้วก็แสงสว่างก็สว่างใช้ได้นะครับ เมื่อสว่าง
บรรยากาศเริ่มปิดแล้ว
อะไรก็ไม่น่ากลัวนะครับ ก็ถือว่ามันอยู่กับรถแล้วก็ทนมากๆเลยไฟสปอตไลท์คู่เนี่ยราคาก็ไม่แพงนะครับ สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับไม่รู้จะทิ้งจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพูดไปนะครับ อันนี้ผมจะไปที่บางเบ้านะครับ หมู่บ้านชาวประมงนะครับ โอ้โห กอ speed ไปสามสิบ โอเคถึงแล้วเดี๋ยวเราจอดที่เซเว่นแล้วก็ต้องเดินเข้าไปนะครับ ในนี้ก็จะมีขายอาหารทะเล มีร้านอาหารซีฟู้ด มีของที่ระลึกนะครับ แต่จุดมุ่งหมายของเราก็คือมาดูเหยื่อปลอม เหยื่อปลา
เคห้า
นี่จะเป็นร้านแบบ
ร้อย
ฟิชชิ่งนะครับ ที่อยู่ในหาดบางเบ้านะครับ บางเบ้าเนี่ยก็คือจะเป็นอ่าวที่กว้างๆนิดนึงนะครับ อยู่ทางใต้ของ อำเภอ เกาะช้าง ตำบลเกาะช้างใต้นะครับผม อุปกรณ์ก็แพงบ้างถูกบ้างนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนจะดูแบบไหน ใครดูเป็นก็ดูครับ ใครดูไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เลือกไปตามที่ตัวเองสะดวกนะครับ ทุกคนก็ดูตามราคาตามอะไรไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศในนี้สักพักหนึ่ง
ร้อยสามสิบเลยนะ ตัวใหญ่อะ คือตัวใหญ่มันดีด้วย มืดนะเราอยู่กันที่ ท่าเรือบางเบ้า ส่วนมากตรงนี้น่าจะเป็นเรือที่แบบ ท่องเที่ยว จะพาทุกคนไป ตามจุดดำน้ำดูปะการังหรือจะไปเกาะต่างๆ ในเขตของหมู่เกาะช้าง ดูบรรยากาศแป๊บหนึ่ง ถ้าทนไม่ไหวก็กลับไป ที่อื่นเพราะว่าตอนนี้คือ เริ่มหิวแล้ว อันนี้ ตกตรงไหน
ตกตรงนี้ครับ
มาตกไปนานยังครับ
อะไรนะครับ
มานาน
เพิ่งมา เมื่อสักครู่นี้
ก็คือหมึกตัวนี้เราก็ตกมาแล้วเราก็เอาไป เกี่ยวทำเหยื่อเหรอ
ตกปลาต่อ
อ๋อ ทำไมไม่แบ่งมากินสักครึ่งตัวแล้วก็ตกปลาต่อ
<laughs>
ปลามันคงไม่แบบ
ต้องจากได้ใหญ่ก็ต้องเอาใหญ่
นี่ลงไปน้ำมันจะว่ายไหมเนี่ย
ไม่ว่าแล้วมันตาย
อ๋อไม่ว่ายแล้ว มาเสียดาย แสดงว่าตรงนี้ก็มีหมึกเข้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้คือตกหมึก
ยกมือเพื่อตกปลา
เพื่อตกปลา มันยากไหมจะได้หมึกตรงนี้ครับ
ยากอยู่
อ๋อยากอยู่ ผมว่าง่ายๆผมก็เดินมาดู โอเค let's go เราก็ผ่าลงไปตรงนี้เลย เราจะมาประกอบเบ็ดเอาไว้ก่อนนะครับ ที่เราจะไปเตรียม ในการหวดคืนนี้ เรามาดูระดับน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับ เฮ้ยปู โอ้โห ให้ตายเลยพระเจ้า ปูมันมาตรงนี้ ทุกคนดูสิปู เราสามารถเอื้อมมือไปจับมันได้เลย นี่ก็ปูอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยกุ้ง แม่ คือเราไม่ได้เอานี่มาช้อนนะ เนี่ยกุ้งเนี่ยว่ายอยู่เลย เฮ้ย ปูนี้ไม่เล็กนะครับ ดูดิ ทุกคนดูดิ ตัวใหญ่นะครับ แหมเสียดายไม่ได้เอาไอ้สวิงมา แต่คือเราใช้อย่างอื่นจับได้นะ ถึงแม้เราจะไม่มีสวิง ก็ตามแต่ นี่มันปูเหมือนปูไอ้เนี่ย เขาเลยปูดำปูดิน มีด้วย นี่ดูดิ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่อะครับ นี่ไง โอ้ยตายเดี๋ยวพระเจ้าเราเจอมันแล้วแม่สาวน้อย มันถูกเราจับภายในพริบตา โอ้โห มันแรงมันเยอะมากเลยครับ แรงมันเยอะครับ เราไม่สามารถจะดึงมันขึ้นมาได้ มันดึงขึ้นมาทั้ง ไอ้นี่เลย กิ่งไม้ แล้วตัวมันก็ นี่ครับ นี่คือตัวของมัน ซึ่งแรงมันค่อนข้างเยอะ
ยา
ผมเก็บมันใส่ถุงไว้ก่อน
อะไรร่วงอ่ะ
ทุกคนดูสิครับ ปูตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่อยู่นะครับ ทุกคนดูสิครับ ตัวมันใหญ่นะครับ กล้องอาจจะไม่ได้เห็นมากมายเท่าไหร่ แต่ว่าคือตัวมันใหญ่ ผมขอบอกไว้เลย เฮ้ย นั่นปูไทยว่ะ ผมเห็นปูไทย ซึ่งมันมีกุ้งเกาะอยู่ที่ปูไทยนะครับ กุ้งมันจะจับยากไหมทุกคนดู มันมีกล้ามที่มีลายด้วยนะครับผม มันอาจจะเป็นกุ้งลายเสือหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้มันถอยหนีผมไปเรื่อยๆ โอ้ให้ตายเลยพระเจ้า เราได้กุ้งมาแล้วครับ ตัวใหญ่ด้วย เยี่ยมไปเลย การตกหมึกก็นี่ก็ต้องใช้ความอดทนสูงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราพยายามหาตัวมันเนี่ย แล้วยังหาไม่เจอมันก็จะไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกสองก็คือหมึกบางตัวมันไม่กิน บางตัวก็กิน บางทีก็ว่ายผ่านเลยก็ไม่กินนะ เราก็พยายามทำให้มันแบบ อ่า หาง่ายมากที่สุดไง ก็คือเนี่ยเราทำเป็นเรืองแสงให้มันไง ถ้ามันมีตัวมันก็น่าจะกิน แล้วก็ผมเคยใช้ทฤษฎีนี้แล้วนะ มันก็กินอยู่นะ ก็ลองมาดูว่าถ้ามีตัวมันก็กิน แต่ถ้าไม่มีก็คือไม่กินนะ ถ้าไม่มีก็คือจะ จะไม่มีอะไรมากินไง หมึกมันก็ไม่อยู่ แล้วก็ที่นี่มันจะเป็นน้ำตื้นหมดเลยไง มันไม่มีจุดที่แบบให้หมึกลงมาหลบ ต้องเป็นน้ำแบบ อ่า มีเหมือนลึกหน่อย แล้วก็สงบหน่อย คลื่นไม่ค่อยมี อันนั้นแหละก็คือพวกฝูงปลาเล็กๆอะไรเงี้ย มันก็จะมาอาศัยอยู่ แล้วหมึกก็จะเข้ามาหากิน จับพวกจะปลาจับพวกกุ้งอะไรเนี่ยกิน
ส่วนมากเราก็จะมาหวดหมึกกันแบบนี้เป็นชั่วโมงนะครับ หวดไปแล้วก็กอกลับมาแล้วก็หวดต่อไปนะครับ จนกว่าหมึกมันจะฮุบเหยื่อปลอมของเรานะครับ แต่ถ้าไม่ฮุบก็คือไม่มีตัวเข้านะครับ สำหรับเหยื่อปลอมผมนี่ติดเป็นตัวเรืองแสงนำทางนะครับ ถ้าหมึกมีมันก็น่าจะกินนะครับ ผมก็เคยใช้อยู่ในตัวนี้
คือตกปูครับ ปลาหมึกไม่เข้าครับ มันปล่อยอ่ะ โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่อยู่นะ โอเค
สรุปคืนนี้เราก็ได้แค่กุ้งกับปูนะครับหมึกก็ไม่เข้านะครับ
มีไหม
สำหรับจุดๆนี้
ทุกคนดูดิ ปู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 ไทย ตัวไม่ใหญ่ไม่โต แต่เรามีกุ้งใหญ่ด้วย ก็พอได้นะ สำหรับที่เป็นกุ้งแบบ อย่างนี้มันก็ใหญ่ได้อยู่ดี คืนแรกในเกาะช้าง วันนี้วันเสาร์นี่ พรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้ว ยังไม่ได้ทำคลิปเลย บรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวไปขึ้นให้นะ มันก็เป็นบังกะโลที่ อยู่ริมทะเลนะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบนะครับ ไม่มีการแบบ เปิดเพลงเสียงผับเสียงอะไรเนี่ยดังก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่มันอาจจะดูแบบ มีอายุสักนิดนึงดูเก่าแล้วอะ อาจจะมีความผุพังบ้าง หลังคาก็อาจจะมีแบบ ต้นไม้อะไรบ้างนะ แต่มันก็ใช้ได้ ไปเจอกันพรุ่งนี้
เดี๋ยวผมเจอหอยเม่นเป็นดงผมไม่รู้ว่า มันมีแบบ